คลิปนี้นะครับจะพามาดูแปลงผักสวนครัวที่สวนผมนะครับ ปลูกบนคะนานะครับ ก็จริงๆแล้วผักในสวนผมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะเน้นผักที่ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นานๆนะครับ ไม่ต้องปลูกบ่อย โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับ หลายชนิดก็ปล่อยตามธรรมชาติ แล้วก็รอเก็บไปปรุงอาหารนะครับ ผักซะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันก็มีแปลงผักบางอย่างที่เราต้องปลูกเพื่อใช้เป็นในการปรุงอาหาร ซึ่งเป็นผักที่เราต้องรดน้ำอยู่ แต่ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ผักพวกนี้ก็จะมีเฉพาะผักที่จำเป็นนะครับ ก็ปลูกบนคะนานี่แหละ รอบคะนานะครับ ซึ่งผักที่มีประจำอยู่แล้วติดสวนนะครับ ซึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นผักที่เราต้องรดน้ำ ถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีต้นหอมนะครับ ก็เป็นหนึ่งในผักที่อยู่ในแทบจะทุกเมนูนะครับ ที่ผมทำไม่ทุกเมนูนะครับ แต่แทบจะทุกเมนู ไม่ว่าจะไข่เจียวเราก็ใส่ใช่ไหมล่ะ ต้มยำ ทำแกงต่างๆ ก็ใช้ ผักพวกนี้ถ้าเป็นผักตลาดก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เขามีการใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงยาเชื้อลงเชื้อราเยอะนะครับ เราปลูกกินเอง อย่างผักพวกนี้ก็เราไม่ได้ถอนไปกินนะครับ หอมพวกนี้เราเด็ดเฉพาะใบมันไป มันก็แตกใบขึ้นมาใหม่นะครับ หอมพวกนี้นะครับ ผักสวนครัวเป็นเป็นหนึ่งในผักที่ติดสวนอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ จะอยู่ในแปลงผักมีทั้งปี อ่ะ อีกชนิดหนึ่งนะครับเนี่ย เมื่อเข้าฤดูหนาว คุณแม่ผมจะปลูกตลอดเลยชนิดนี้นะครับ เป็นหนึ่งในผักที่ปลูกกันทุกปี เมื่อจะเข้าฤดูหนาวนะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันก็ปลูกบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ช่วงฤดูหนาวนี่แหละ เพราะว่าผักชนิดนี้ก็อยู่ในเมนูเป็นเป็นบางชนิดนะครับ เมนูอีสานเนี่ยจะชอบชอบตัวนี้ ผักชีลาวนะครับ จะอยู่ในแกงอ่อมบ้าง หมกต่างๆบ้างนะครับ แกงอ่อมเนื้ออย่างเงี้ย ชอบชอบใช้ ฤดูหนาวทุกปี อย่างน้อยๆแม่ผมต้องปลูกนะครับ ตัวนี้ ผักสวนครัวพวกนี้เป็นฝีมือคุณแม่ผมนะครับ ผมมาปลูก ไม่ได้ทำเยอะนะครับ นิดๆหน่อยๆ ไว้กินในครัวเรือน ผักชีชีลาวปลูกตลอดนะครับ ตัวนี้ มีหอม หอมต้น ชีลาว นี่นี่ตัวนี้ คุณแม่ผมก็ฤดูหนาวก็จะปลูกตลอด วาซาบิอีสาน <laughs> ผมเรียก ผักกาดหิน โอ้โห อร่อยนะ กินกับลาบกับก้อยเนี่ย มันเข้ากันดีจริงๆ แม่ผมก็โรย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 ไว้ รอบนี้มันก็เกิดเต็มเลย อ่ะ ตัวนี้ มีขึ้นช่ายนะ คุณแม่ผมก็ไปบ้านงานคนรู้จักเขา แม่ผมไปทำเมนูอาหารช่วยเขาไปเป็นแม่ครัวก็ ต้นมันก็ทำอาหารไป เง่ามันเอามาปลูกได้นะครับ ขึ้นช่าย อ่า ปลูกไว้ใส่ยำ ไว้ใส่ต้มพะโล้ มีแกเพาะพวกอันนี้ด้วย พริกไง พริก มะเขือ เอาไว้ไปปลูกเสริมนะครับ มีมะเขือ เขือเทศ พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเมล็ดที่เพาะพวกมะเขือพริกนิดหน่อย เอาแปลงนี้ล่ะ อ๋อ แปลงนี้แม่ผมได้พันธุ์ในนี่มา เมื่อก่อนที่สวนผมเยอะนะ แต่ว่าโซนที่ปลูกไว้เมื่อก่อนหญ้าคลุมมันตายไปหมด ผักแป้น ผักแป้น ผักแป้นหรือว่ากุยช่ายนะครับ โอ้ หอมจริง อันนี้เอามาทำพันธุ์มันไว้ก่อน เดี๋ยวอนาคตอาจจะปีต่อๆไปขยายให้ได้สักแปลงหนึ่งก็โอเคแล้ว ผักแป้นไว้คั้นส้ม อื้อหือ ไว้แก้มเหล้านี่เข้ากันเลยนะ ผักแป้นกินกับผัดไทยก็เข้ากัน มีผักแพรว อันนี้ขยาย ขยายมา มาจากสวนตัวเองนะ ผักแพรวนี่ก็เป็นผักที่จริงๆไม่ต้องรดน้ำมันก็อยู่ได้นาน หลายปีอายุยืนหลายปีเลยผักแพรว กินกับลาบกับก้อยอร่อยเหมือนกัน กินกับซุปหน่อไม้เข้ากันนะครับ อันนี้ขยายมาปลูกไว้ อันนี้สะระแหน่ขยายพันธุ์มาปลูกไว้นี่เหมือนกัน นี่ก็เป็นต้นหอม <coughs> หอมเนี่ยมีทั้งหอมแบ่ง มีทั้งหอมเมืองเลยนะ มันต่างกันยังไงไม่รู้ แต่รู้ว่าไอ้ชนิดหนึ่งอ่ะ มันลงหัว อ่า ปลูกไปถึงฤดูพอมันโตเต็มที่แล้วมันจะลงหัว อีกชนิดหนึ่งมันเป็นหอม หอมแบ่งเนี่ย คือหัวมันจะไม่ใหญ่ มันก็จะแตกกอตลอดนี่แหละ มันต่างกันสอง สองอย่างนี่แหละ แต่ไม่รู้ชนิดไหนเป็นชนิดไหนนะ อันนึงเป็นหอมเมืองเลย อีกอันนึงเป็นหอมลำปางนี่แหละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวไปดูโซนอื่น แม่ผมปลูกไว้สองโซนนะครับ ที่เป็นโซนผักสวนครัว ส่วนตรงนี้ก็ทำบนคะนามุมนี้นะครับ นาก็ใกล้เต็มทีแล้ว ใกล้ได้ลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ตรงนี้รอเคลียร์พื้นที่ทำลานตากข้าวนะครับ ตากข้าวเสร็จก่อนแล้วปีนี้จะขุดแปลงผักนะครับ ขุดแปลงผักอาจจะปลูกพวกกะหล่ำดอก ผักกาดขาวคะน้านิดหน่อย ทำสักสี่แปลงห้าแปลงนะครับ ซึ่งผักพวกนั้นน่ะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยปลูกนะครับ เพราะว่าแล้วก็ไม่ค่อยได้กินด้วย แต่ว่ามันมีพวกกะหล่ำดอกที่ชอบกินอยู่ ชนิดหนึ่ง พวกขนมคะน้าก็ไม่เท่าไหร่ มัน มันมีผักอย่างอื่นเนาะ ในสวนที่ไม่ต้องปลูกแบบผักพวกนั้น ผักแบบคะน้านะครับ ที่ใช้แทนกันได้อยู่ แต่ว่ามันถึงฤดูหนาวเนี่ย มันเป็นผักที่ปลูกแล้วมันงามดี ก็จะทำนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ใกล้แหล่งน้ำด้วย ใกล้น้ำสำหรับรดน้ำมันนะครับ พอดีคุณแม่ว่าอยากจะปลูกนั่นแหละ ซึ่งจริงๆผักแบบที่ว่ามานะครับ พวกผักกาด ผักกะหล่ำ เอ่อ อะไรล่ะ คะน้า เป็นผักที่ผมไม่ค่อยชอบปลูกนะครับ เพราะรู้สึกว่ามัน มันต้องปลูกตลอดนั่นแหละ ต้องคอยดูแลรดน้ำรดอะไรมัน ไม่เหมือนผักยืนต้นหรือว่าผักที่มีอายุยืนหลายๆปีนะครับ อ่ะ ไปดูอีกโซนหนึ่งที่เป็นผักสวนครัวนะครับ นี่ อีกโซนหนึ่ง โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่แบบใช้ตลอดปีเลยนะ คือโซนเมื่อกี้ที่ไปดูมาคือเพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งปลูกได้สักเดือนหนึ่ง อันนี้ต้นหอมพวกนี้อยู่มาแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ นึกดูดิ แปลงหอมแปลงนี้มันไม่ตายนะ แล้วก็เด็ดไปใช้เรื่อย แล้วก็มีเอาปุ๋ยขี้หมูมาใส่ แล้วก็โผล่ขึ้นมาเรื่อย แทงยอดขึ้นมาเรื่อยนะครับ นี่อีกชนิดหนึ่ง คนละอย่างกันนะ หอมตัวนี้กับหอมตัวนี้ คนละชนิดกัน ไม่รู้อันไหนหอมเมืองเลย อันไหนหอมลำปาง มีมะเขือเครือ มะเขือเทศนะครับ มีเนี่ยหอมแย้ อันนี้โหแก่แล้วออกดอกแล้วดูเมล็ดมันงอกเต็มเลย ต้นเล็กๆมันนะครับ <coughs> มีใบบัวบกด้วยนะ ตัวนี้น่าจะเอามาปลูกแล้วมันเกิดเองเนี่ย ไปพวกนั้นก็จะเป็นพวกข่าตะไคร้นะครับ แปลงสวนครัว พวกพริก พวกมะเขือนะครับ มีมะเอิกด้วยนะ โอ้เยอะนะ หลายชนิดนะ บนคะนาเนี่ย ผักสวนครัว ถ้าเป็นแปลงผักแบบที่ผมว่าเมื่อกี้ก็ประมาณนั้นแหละ มีต้นหอมซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ได้ใช้บ่อย พวกสะระแหน่ พวกอะไรล่ะ หอมโป เอ่อ หอมเป หอมเป ก็มีนิดหน่อย นอกนั้นก็จะเป็นอย่างอื่นไปนะครับ พวกตะไคร้ พวกข่า พวกพริกนะครับ พวกผักอีตู พวกโหระพารอบคะนานะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้แหละ พามาดูแปลงผักสวนครัวรอบรอบแปลงนานะครับ อย่างพวกนี้เนี่ยโหระพา อันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะ ปล่อยตามธรรมชาติ อันนี้เก็บไปกินบ่อยดูดิ <laughs> มันเหี้ยนเลย ผักที่มีในสวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักยืนต้นนั่นแหละ ผักอายุยืนหลายปี อย่างพวกนี้เห็นไหม กระเจี๊ยบขาว อันนี้ก็เป็นผักที่ปลูกปล่อยตามธรรมชาตินะครับ กินจนไม่ทัน กระเจี๊ยบขาวมีหลาย ยี่สิบสามสิบ ต้นเลยรอบคันนา แต่ผักที่ทำเป็นแปลงใส่ปุ๋ยบ้างดูแลบ้างรดน้ำบ้างก็อย่างที่พาไปดูนะครับ มีผักชีผักอะไรนี่แหละ นี่แหละ หอมนี่แหละ <laughs> อันหนึ่ง เพราะใช้ในเมนูประจำนะครับ เลยต้องมีต้นหอม ส่วนผักอื่นๆไม่มีนะครับ ที่สวนผมที่ผักที่ต้องคอยรดน้ำบ่อยๆ เหมือนที่เขานิยมปลูกกัน มีแค่นี้นะครับ ผักสวนครัวที่สวนผม อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วนะครับ ไปแล้วทีนี้ อย่างนี้ก็กระเจี๊ยบขาวเหมือนกัน